มาครับพี่น้องตานี่บั้งไฟโบกครับ บั้งไฟโบกกาบกล้วย ครับพี่น้อง สร้างลืมอุปกรณ์ครับ ครับพี่น้องลักษณะบั้งไฟโบกการการ กาบกล้วยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิสาบด้วย แผ่นติดตะกะสีครับ ครับ ทอประมาณสี่หนครับพี่น้อง นี่ครับการเด่นของคนอีสานนะพี่น้องเนาะขอฝนครับ นี่ครับ รอสักครู่ครับรอสักครู่ สร้างเพิ่นลืมอุปกรณ์ครับ เป็นความม่วนซื่นเนาะพี่น้องเนาะม่วนซื่นสนุกสนานเฮฮากัน การละเล่นของคนอีสานครับเป็นประเพณีก็ว่าได้ครับ แต่ว่าทุกมื้อนี้จัดประเพณีบ่ทันได้ได้เด้อพี่น้องเด้อ ค่าโรคภัยไข้เจ็บอยู่ครับ สองปีแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้เบิ่งประเพณีบั้งไฟ ครับเตรียมครับ ลุ้นนำกันครับพี่น้องสิขึ้นบ่ขึ้น นี่ครับ กำลังยัดโบกเนาะพี่น้องเนาะ ขอฝนครับขอฝน อ่าครับพี่น้องโบกสี่หนครับ เพิ่นก็จับเวลานำครับเจ้าของบั้งไฟเพิ่น อ้าว ครับโอ้ย แตกครับพี่น้อง <laughs> บั้งที่สองก็บ่ผ่านเด้อพี่น้องเด้อในช่วงทดลองครับมือมันแห้งโพดครับผม โอ้ย สนุกสนานกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิมาเฮ็ดแก้มือให้พี่น้องเบิ่งอีกครับ <laughs> โบกมุนอับฮับเลยพี่น้องเอ้ย สร้างว่าบ่ผ่านบ่ผ่านว่าซั่น มือแห้งโพดหรือหูน้อยโพดนี่แหละครับพี่น้อง โดนครับแตกเป็นจังไดแตกบ่ โอ้ เสียดายครับพี่น้องไปครับ ตามกันบั้งต่อไปครับ